ชุดปรับปรุงพยายามเร็วที่สุด มาตาม
ปัญหาหลักก็คือฝุ่นครับตอนนี้ ฝุ่นเยอะ เยอะเยอะอีหลี เวลาลมมานี่โอ้ย ในร้านนี่ไม่ต้องปัดเลย <laughs> ปล่อยแล้ว <laughs> ไม่รู้จะปัดยังไง <laughs> ฝุ่นหลายอยู่ครับ นี่แหละแล้วก็อยากให้เพิ่นเร่งเฮ็ดให้มันแล้วไหมครับ ก็บ่ฮู้ว่ามันติดขัดอีหยังคือแล้วสิแล้วตอนใด กำหนดเวลาที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาก็ทนได้อีกก็ทนไปเรื่อยๆแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิโดนเท่าใดจังซี่นะ
ปัจจุบันก็ทำอยู่ 6 เส้นทางใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เราทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ แต่ว่าในเรื่องการบรรเทาปัญหาอุทกภัยนะครับ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นในเขตเมืองกาฬสินธุ์ของเรานะครับ ก็กรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ก็ได้ร่วมกับทางเทศบาลนะครับ ก็จัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะบรรเทาปัญหาอุทกภัยในอนาคต นะครับ ส่วนปัญหาความล่าช้าต่างๆนะครับ ทางสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ได้รับมอบจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จัดตั้งคณะทำงานนะครับ ติดตามความก้าวหน้านะครับ ทุกวันอังคารนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ อุปสรรคปัญหาก็คือทางผู้รับจ้างครับ มีปัญหาบ้างนะครับ ในเรื่องของ การทำงานนะครับ ในเรื่องของทั้งคนงานก็ดี ทั้งในเรื่องของ เม็ดเงินในการทำงานบ้างก็ดีนะครับ ก็มีปัญหาบ้างนะครับ ตลอดจนการ แก้ไขแบบแปลนนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นกรมทางหลวงนะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่เราทำ เกี่ยวข้องกับกรมทางหลวงนะครับ เราต้องขออนุญาตเขานะครับ ซึ่งผ่านขั้นตอนต่างๆนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เราดำเนินการแก้ไขปัญหาได้หมดครับ
ปัญหาร้องเรียนเกี่ยวกับการสัญจรไปมาไม่สะดวก แล้วก็มีการทิ้งงานบางคนก็เห็นแค่นี้แหละครับ ต้นไม้ขึ้นเขียวๆนี่ทำไมทิ้งตั้งนานแล้ว ต้นไม้ขึ้นแล้ว นะครับ หรือบางทีโม้ปูนไปสร้างที่ไหนก็หญ้าคาขึ้นเต็มเอ๊ะทำไมไม่ทำต่อเหล่านี้เป็นต้นชาวบ้านเขาต้องแค่นั้นเขารู้เขาเดือดร้อนตรงไหนก็พูดตรงนั้น ครับ
แล้วจากการมาดูพื้นที่เป็นยังไงครับ
จากการดูพื้นที่ก็ได้รับความสะดวกกับความกระจ่างจากท่านโยธาธิการท่านก็ให้ความสะดวกอย่างมากนะครับ
DR 03ตรงนี้จะต่อจาก02จะเป็น03เพราะว่าราง เข้ามาที่ วัดสว่างคงคา30 มกราคมเนี่ยก็จบตรงนี้แล้วก็ค่อยจะมาเปิดคือจากอนุกูลนารี มา พอรู้มาปุ๊บก็จะใช้เวลาก่อสร้าง ไม่เกิน2 เดือน จากเส้นทำการเทคอนกรีตถนนคอนกรีตขึ้นผิวจราจร เสร็จก็คือสุดท้ายคือ DR 08ในตรงเส้นสีเหลืองก็คือยกถนนพรพันธ์อุทิศขึ้นตรงนี้ งานนะสองส่วนเนี้ยจะแล้วเสร็จไม่เกิน1 กุมภาพันธ์เนี่ยครับ เขา จะระดมทำให้เสร็จตามเวลาครับ
เวลาเนาะ
ครับ
เอาเนี่ยแต่ว่ามีเวลานิดนึงให้ถามบ้างเล็กน้อยไม่เลยมากเขาจะลงพื้นที่เชิญ
ประกาศผู้ว่าอย่างเดียว
ใช่ครับคือต้องติดตามข่าวเขา
ถามจริง
เพราะว่าคือผมต้องมันหลายอย่างคือผมไม่ได้รับลูกค้าอย่างเดียวผมต้องวิ่งนั่นวิ่งนี่ด้วย คือช่วง
จริง
ใช่ครับ
ลูกจ้างเยอะไหม
ก็ ประมาณ10 กว่าคน
อันนี้จะไปเจ้าถึงไหนเลยไปถึงไหน
ที่เดียวจากหน้าอันนั้นมันแบ่งซ้ายบ้างขวาบ้างแบ่งไปสั่ง ที่ประเด็น